สวัสดีค่ะผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนะคะ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาต่อจากคราวที่แล้วนิดนึงนะคะ เป็นทบทวนด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นเรื่องใหม่ด้วยนะ คราวที่แล้วครูจันให้หนูทำเขียนเยอะนิดนึงคือสองอันนี้ สองอันนี้เห็นชัดไหมคะ เห็นชัดไหมคะ สองอันนี้ สองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนูจะต้องเขียน ค่ะสองอันนี้เป็นเรื่องที่หนูจะต้องเขียนนะคะ ในหนังสือหน้าที่124นะคะหนูต้องเขียนเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบโดยการใช้เครื่องหมาย เครื่องหมายที่เรารู้จักดีคือเท่ากับ ไม่เท่ากับนะคะมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ เราจะดูจำนวนกลุ่มที่1กับกลุ่มที่2มาเปรียบเทียบกัน หนูต้องหาออกมาก่อนนะคะหามาก่อนว่ากลุ่มที่1เนี่ยเท่าไหร่มันจะมาเป็นกลุ่มแรก นะกลุ่มที่2เท่าไหร่ล่ะจะมาเป็นกลุ่มที่2นะก็คือมาเป็นกลุ่มหลังนะคะจากนั้นเราจะมาเลือกเครื่องหมายกัน เครื่องหมายจำได้ไหมมีเครื่องหมายอะไรบ้าง นะ ถ้าแบบค่าสองฝั่งเป็นไงคะอย่างของข้อที่1ข้อที่1สองฝั่งมาเท่ากันเมื่อสองฝั่งเท่ากันปุ๊บเรารู้แล้วว่ามีเครื่องหมายเดียวคือเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายเท่ากับนั่นเองนะคะการเปรียบเทียบจำนวนเนี่ยอยู่ที่เครื่องหมายนะคะ จำอันนี้ได้ไหม เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคะ นะครูจันมีเครื่องหมายให้ใช่ไหม นะ เครื่องหมายนี้ เท่ากับ นะคะ เท่ากับคือทั้งสองฝั่งคือสองจำนวนที่มาเปรียบเทียบกันการเปรียบเทียบต้องเริ่มที่สองจำนวนเป็นต้นไปนะ ถ้าสองฝั่งเท่ากันเหมือนข้อที่1นะโหลที่1มี12โหลที่2ก็12เหมือนกันโอเคเราใช้เครื่องหมายตัวนี้เชื่อมตรงกลางคือเท่ากัน แต่ถ้ากรณีของข้อที่2นะที่เราทำไปแล้วนะคะลูกเราทำไปแล้วสองฝั่งไม่เท่ากันนะ เมื่อไม่เท่ากันปุ๊บเกิดการเปรียบเทียบอีกแล้วเปรียบเทียบอีกแล้วแต่คราวนี้เปรียบเทียบมากกว่าเดิม มากกว่าเดิมคืออะไร เราจะต้องเลือกเครื่องหมายมาแล้วเมื่อไม่เท่ากับนะคะ ไม่เท่ากับเป็นยังไง จะเหมือนกันเป๊ะเลยกับเครื่องหมายเท่ากับแต่ว่ามีการขีดทะแยงลงมาตัดออกมาแสดงว่าไม่เท่าแล้วทีนี้เมื่อไม่เท่าไม่เท่านะพอไม่เท่ากันปุ๊บจะต้องเกิดอีกสองกรณีตามมา หนึ่งคืออะไรคะ มากกว่าไหม นะใครมากนะคะ หรือน้อยกว่า ใครน้อยละ นะคะ มากกว่าถ้าใช้คำว่ามากกว่าจำนวนที่มาข้างหน้าต้องมากกว่าจำนวนที่อยู่ด้านหลังเพราะเราอ่านจากข้างหน้าไปข้างหลังหรืออ่านจากซ้ายไปขวา นะอ่านจากซ้ายไปขวานะคะอย่างเช่นถ้าครูจันมีจำนวนมาให้ อย่างนี้ อย่างนี้เราจะใช้อะไรคะถ้าเป็นเครื่องหมาย คือเครื่องหมายอะไร แน่นอนเราจะต้องใช้ตัวนี้มาอันนี้ใหญ่ใหญ่กว่าเห็นไหมคุณจันทำมานะไม่ได้เปิดของนี้16มากกว่า นะ16มากกว่า14หนูจะใช้เครื่องหมายนี้ นะแต่ถ้าบอกว่า ครูจันเอาตัวที่มันทำไมคะ ถ้ามากกว่านะคะตัวที่ อยู่ข้างหน้าต้องมากกว่าแล้วเครื่องหมายจะเป็นไงคะหันด้านกว้างที่ครูจันบอกมาแล้วเหมือนปากจระเข้ใช่ไหม หันไปหาตัวที่มากกว่าเสมอเพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่ตามหลังมาจึงต้องเป็นจำนวนที่น้อยกว่า นะคะ ถ้ามากกว่าอยู่ข้างหน้า หันด้านนี้นะคะด้านกว้างไปหาตัวที่มากกว่า แต่ถ้าเกิดครูจันสลับครูจันเอาตัวน้อยมาไว้ข้างหน้าเอาตัวมากไปไว้ข้างหลัง หนูจะใช้เครื่องหมายนี้ได้ไหมคะ เอาตัวที่น้อยกว่าไว้ข้างหน้าได้ไหม ไม่ได้ค่ะครูจันใช้เครื่องหมายเดียวกันเลยนะ แค่สลับเปลี่ยนทิศทางเท่านั้นเอง นะ ตัวที่อยู่ตรงปลายแหลมนะของเครื่องหมายนี้สัญลักษณ์นี้ตัวนี้จะต้องน้อยกว่าเสมอ นะ อย่างเช่น12น้อยกว่า13 15ครูจันยกตัวอย่างนะเพราะนี้เราเรียนไปหมดแล้วนะ15น้อยกว่า18นะ ถ้าตัวมากมาอยู่ข้างหน้า นะคะตัวน้อยไปอยู่ข้างหลัง เครื่องหมายนี้หันไปด้านนี้ เช่น19มากกว่า17 19มากกว่า17นะคุณจะยกตัวอย่างมานะคะ19มากกว่า17 20มากกว่า10นะคะ18มากกว่าเท่าไหร่ดี มากกว่าอีกทุกจำนวนที่น้อยกว่า18ลงมา17 16 15 14 13 12 11 19 8ไปเรื่อยๆนะคะ ตัวที่อยู่ด้านหน้าของปากอันนี้นะคะปากกว้างนี้นะคะเดี๋ยวหนูจะเจอไปเรื่อยๆเลยเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้ครูจะสอนป.1 เอาแบบง่ายๆของป.1 แล้วนะเอาแค่นั้นนะคะลูกนะคะเพราะฉะนั้น เรานี้เราเรียกว่าสัญลักษณ์ นะคะที่เป็นเครื่องหมายเนี่ยคือสัญลักษณ์นะเครื่องหมายนะ อันนี้เป็นข้อความที่เราสามารถจะอ่านออกมาได้ นะคะ โอเคนะอันนี้มันจะไม่ลืมนะคะ วันนี้เราจะมาทำอันนี้ต่อกัน นะคะจะมาทำอันนี้ต่อกัน นะคะครูจันก็มีตัวอย่างมาให้ เราจะมาลองเลือกเครื่องหมายดูสิ มีรถหลายคันเลยใช่ไหม แต่ละคันจะมีอะไรลูก แต่ละคันจะมีอะไรคะ จะมี จำนวนที่ ไม่เท่ากันหรืออาจจะเท่ากันก็ไม่รู้แต่หนูต้องหาก่อน หนึ่งคือทำไมคะหนึ่งคือทำไม หาก่อนค่ะ หาฝั่งซ้ายก่อนว่าได้เท่าไหร่แล้วก็มาหาฝั่งขวา นะคะในรถมันเล็กไปเรามาดูตรงนี้กัน นะคะเรามาดูอันนี้กันครูจันมีตัวอย่างมาให้ นะในรถแบบในรถนั่นแหละนะคะครูจันขอเก็บอันนี้ก่อนนะ
จับคู่แล้ว เห็นไหม
เราจะมาดูกัน ตัวนี้ เป็นไงคะตัวนี้ เราเห็นชัดเจนเลย นะคะเราเห็นชัดเจนเลย ข้างหน้าเป็น16กระจายไปตัวอะไรนะกระจายไปเท่าไหร่นะ1ที่อยู่ข้างหน้ามีค่าเท่ากับ10ใช่ไหมคะ6ข้างหลังมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก6หน่วยนะคะเพราะฉะนั้น16มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะอันนี้คือ10นะคะ1ขอโทษ ไม่รู้มาเห็นไหมนะ อันนี้คือ10บวก6ต่อไป14คืออะไรลูก1เหมือนกันเพราะฉะนั้น1ตัวนี้มีค่าเท่ากับ10นะคะ4ตัวนี้มีค่าเท่ากับ4เพราะฉะนั้นคือ10บวก4ตกลงใครมากกว่า ใครมากกว่าคะ ใครมากกว่าคะ อันไหนมากกว่า นะคะใครมากกว่าเท่ากับได้ไหม เท่ากับได้ไหมคะ ใช่ไหมไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นใช้เครื่องหมายเท่ากับไม่ได้มันไม่เท่ากันแน่ๆเลย14ไม่เท่ากับ16ไม่ขอโทษ16ไม่เท่ากับ14ไม่ใช่แน่นอนนะคะแล้วก็ดูตัวต่อไปสิเมื่อไม่เท่ากันแล้วจะต้องเป็นเครื่องหมายอะไรนะคะ ต้องใช้เครื่องหมายอะไรคะเครื่องหมายไม่เท่ากันแน่ๆเลยคือ เราจะเห็นว่าตัวที่มาข้างหน้ามากกว่าตัวที่อยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ16มากกว่า14เพราะฉะนั้นเครื่องหมายที่หนูจะใช้คือเครื่องหมายนี้ นะคะ16มากกว่า14นะคะ ถ้าเขียนลงไปในใบนี้ มองเห็นไหมไม่รู้นะ ลองดูนะครูจันจะต้องเขียนเป็นเครื่องหมาย นี้ นะคะครูจันต้องใช้เป็นเครื่องหมายนี้นะคะอ่านว่า16มากกว่า14นะคะถ้าใช้เป็นคำอ่านนะคะลูกเราจะอ่านว่า16มากกว่า14นะคะ16มากกว่า14หรือถ้าเป็นเครื่องหมายก็คือเครื่องหมายนี้ เอามาใส่นะคะ อ่ะต่อไปตัวอื่นล่ะ เพราะฉะนั้นคือการที่หนูจะรู้คือทำไมคะต้องหาออกมาก่อนทีละฝั่งนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้โอเคนะ16มากกว่า14นะคะอ่านตามนี้นะ16ถ้าเป็นคำพูดคือ16มากกว่า14แต่จะเป็นเครื่องหมายคือหนูต้องใช้เครื่องหมายนี้หันไปทางไหนลูกทางไหนคะ หันไปหา16นะตามที่คุณการใส่ให้นี้ อ่ะต่อไปเราดูตัวอื่นซิ เราดูตัวอื่นซิ อ่ะ ตัวนี้ละ ขอตัวนี้ก่อนนะตัวนี้ก่อนเอาง่ายๆก่อน ฝั่งนี้10เรารู้อยู่แล้วไม่ต้องกระจายแล้วไม่ต้องหาเลยนะฮะ10คือ10บวก0ใช่ไหม ต่อไปฝั่งนี้เรายังไม่รู้เพราะว่าติดเครื่องหมายบวกหนูต้องหามาก่อน10บวก1เป็นเท่าไหร่10บวก1เป็นเท่าไหร่คะ10บวก1เป็นเท่าไหร่คะ10แล้วบวกอีก1เป็น11นะคะเพราะฉะนั้นฝั่งนี้10บวก1เท่ากับ11ดังนั้นเครื่องหมายควรจะเป็นไงคะลูก ข้างหน้ากับข้างหลังใครมากใครน้อย ใครมากใครน้อย ก็ต้องใช้คำว่า10น้อยกว่า11นะ10น้อยกว่า11หนูต้องหามาก่อนนะคะลูกถ้าติดเครื่องหมายบวกนะคะติดเครื่องหมายบวกหรือติดเครื่องหมายลบหนูต้องหามาก่อนนะคะ10น้อยกว่า11ใช้เป็นเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายละคะ น้อยกว่าหนูจะอ้าปากแบบนี้ได้ไหมจะหันแบบนี้ได้ไหมคะไม่ได้ค่ะนะคะเราจะต้องหันแบบนี้นะคะ เป็นเครื่องหมายก็คือลักษณะนี้ถ้าคุณจารย์ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปในนี้นะคะใส่ลงไปในนี้น้อยกว่าคืออะไรคะ ปากกว้างต้องหันไปหา11นะปากกว้างต้องหันไปหา11นะคะตามนี้นะลักษณะนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นอ่านว่า10น้อยกว่า11หรือ10ใช้เป็นเครื่องหมายคือเครื่องหมายนี้นะคะอ่านว่าน้อยกว่า11นะคะตามนี้นะ ต่อไปเดี๋ยวไปดูอีกสักสองตัวอย่างอีกสักสองตัวอย่างนะคะของอันนี้นะ มาดูตรงนี้กัน ดูอันนี้ ชัดไหมคะ ข้างหน้าเป็นเท่าไหร่ ข้างหน้าเห็นชัดเลยคือ19แต่ข้างหลังยังติดเครื่องหมายบวกอยู่หนูต้องไปทำอะไรกันก่อน ต้องเอาไปรวมกันก่อนนะคะ10บวก9เป็นรูปกระจายของเท่าไหร่10บวก9เป็นรูปกระจายของเท่าไหร่คะ19นะคะ1อยู่หลัก19อยู่หลักหน่วยไงเพราะฉะนั้น ข้างหน้าก็19ข้างหลังก็19ข้างหน้า19ข้างหลัง19เพราะฉะนั้นต้องใช้อะไรคะลูกต้องใช้คำว่าอะไรคะ ต้องใช้คำว่า เท่ากับ นะอ่านว่า19เท่ากับ19นะคะเครื่องหมายล่ะถ้าเป็นเครื่องหมายล่ะคะเครื่องหมายอันไหนนะ เครื่องหมายอยู่ไหนนะเครื่องหมายเท่ากับหายไปไหนแล้ว เครื่องหมายนะคะ ขอโทษนี่อยู่นี่นะคะอยู่นี่ นะคะ อ่านว่า19เท่ากับ19นะคะใช้เป็นเครื่องหมายนี้นะคะเครื่องหมายนี้นะครูจันก็จะใส่ลงไปในนี้ น่าจะมองเห็นชัดนะคะลูกอ่านว่า19เท่ากับ10บวก9เพราะว่า10บวก9ก็คือลูกกระจายของ19นั่นเองนะคะตามนี้นะ ต่อไป ทีนี้เรามาดูอันนี้ละ หาสองฝั่งเลย หาสองฝั่งเลยฝั่งนี้10บวก3 10บวก3เป็นลูกกระจายของใคร1อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ10ใช่ไหมคะ3อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ3 10บวก3คือ13ต่อไป10บวก8เป็นลูกกระจายของใคร10บวก8เป็นลูกกระจายของ1อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ10 8อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ8 10บวก8ก็คือ18ดังนั้นเปรียบเทียบได้แล้วทีนี้ ฝั่งนี้13ฝั่งนี้18เครื่องหมายอะไรดี เครื่องหมายอะไรดีคะเครื่องหมายอะไรดีคะเท่ากับได้ไหม เท่ากับได้ไหมคะมันไม่เท่ากับแน่ๆเลยนะคะไม่เท่ากับแน่ๆเลยทีนี้เมื่อไม่เท่ากับหนูต้องเลือกว่าหนูจะใช้เครื่องหมายอะไรดีคะเครื่องหมายอะไรดี เครื่องหมายอะไรดี แบบไหนดีหันทางไหนดี ต้องหันแบบนี้นะคะเพราะว่าข้างหน้ามันน้อยข้างหลังมันมากกว่านะคะ13น้อยกว่า18หนูต้องใช้เครื่องหมายนี้นะคะหันให้ถูกนะถ้าหันไม่ถูกนี่ความหมายเปลี่ยนเลยนะเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะคะหนูต้องเติมเครื่องหมายนี้ นะคะเติมเครื่องหมายนี้นะคะ เติมเครื่องหมายนี้นะคะ โอเคเข้าใจแล้วนะ จากเครื่องหมายเหล่านี้นะคะวันนี้มาดู ครูจันให้หนูทำงานต่อ นะคะ ขอหน้านี้หน้าเดียว ถ้าใครทำข้างบนไว้เรียบร้อยแล้วก็จะดีมากทีนี้ที่ขอเพิ่มคืออะไร ให้หนูใส่ ข้างบนมาให้ครูจันด้วยว่ามันได้เท่าไหร่17บวกขอโทษ17กับ15 17กับ15นี้หนูไม่ต้องหาแล้วเพราะว่ารู้แล้วข้างหน้าเท่าไหร่ข้างหลังเท่าไหร่หนูใส่แค่เครื่องหมาย ต่อไปข้อที่2 13กับ16อ้าวใครมาก่อน มากกว่าหรือน้อยกว่านะคะมากกว่าหรือน้อยกว่า ต่อไป ข้อที่3อ้าวอันนี้ข้อที่3ต้องหาแล้ว ตัวข้างหน้า18เรารู้แล้วแต่ตัวข้างหลัง10บวก8 นะ10 บวก 8หนูต้องหามาก่อนว่าได้เท่าไหร่เขียนตัวเล็กๆไว้ให้หน่อยนึงนะคะแล้วก็ใส่เครื่องหมายมานะ ต้องใช้เป็นเครื่องหมายอะไรดี10 บวก 8เป็นรูปกระจายของ 10 ของ 18นั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเครื่องหมายเท่ากับอย่างเนี้ยนะคะโอเคนะอันนี้ทำต่อได้เลยนะคะข้างล่างเหมือนกันหนูดูนะ ว่าใส่เครื่องหมายยังไงเอาให้ครบนะคะลูก นะคะใส่เครื่องหมายให้ครบนะคะแล้วอย่าเขียนออกไปอยู่ นอกกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ เขียนเล็กลงมาหน่อยนึงมันจะได้ดูสวยงามนะคะแล้วก็เป็นระเบียบนะคะ อ่ะวันนี้นะคะนักเรียนดูนะ ครูจันให้หนูทำอันนี้เพิ่ม นะอันนี้ให้เสร็จเลยนะคะบางคนอ่ะที่ว่าครูจันบอกว่าให้ลองทำดูก่อน นะให้ลองทำดูก่อนแต่ทีนี้ว่ามาเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วทีนี้ลองดูซิว่าที่หนูใส่ไว้นะถูกต้องไหมถ้ายังไม่ถูกต้องก็แก้ไขซะ แต่ถ้าทำถูกต้องแล้วก็โอเคทำข้างล่างให้เสร็จเลยนะคะวันนี้เอาแค่นี้เองนะเข้าใจแล้วนะทุกคนนะคะเดี๋ยวไว้คลิปต่อไปนะคะมาดูเรื่อง นี่จะเป็นเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะคะเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียงลำดับกันนะคะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย